안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงแล้วก็มาชวนทุกคนเนี่ยเมาส์กันเกี่ยวกับเรื่องราวของ BABYMONSTER นั่นเองนะครับ เพราะว่าในตอนนี้นะแฟนๆเนี่ยต่างรอคอยแล้วก็ออกมาถามกันอยู่ในทุกๆวันเลยว่า BABYMONSTER เนี่ยจะมาได้หรือยัง4ทุ่มคืนนี้จะมาไหม4ทุ่มคืนนี้จะมาเปล่า4ทุ่มคืนนี้จะมาไหมนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ย YG ก็ยังคงเก็บเงียบไม่ได้มีการออกมาพูดถึง หรือว่ามีคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับ BABYMONSTER เนี่ยปล่อยออกมาเลยนอกจากคลิปเต้นล่าสุดนะครับของ CHIQUITA แล้วก็ RORA เท่านั้นเองที่เหลือเนี่ยก็ยังคงว่างเปล่าเงียบกริบเลยนะครับแฟนๆก็เลยรอกันแล้วรอกันอีก บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าน่าจะประมาณช่วงตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปหรือเปล่าถึงจะเริ่มทยอยปล่อยมาแล้วก็เดบิวต์อีกทีเนี่ยในช่วงปลายเดือนของเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่บางคนก็บอกว่าถ้าหากเกินวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยน่าจะเลื่อนนะครับน่าจะโดนเลื่อนออกไปอีก โดย YG ก็น่าจะออกมาพูดถึงทีหลังว่าต้องเลื่อนออกไปเนื่องจากว่าจุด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 นั่นเอง ก็มารอดูกันนะครับว่า4ทุ่มเนี่ย BABYMONSTER จะมาจริง ๆ หรือเปล่า ในตอนนี้เนี่ยแฟนๆ ก็คือช่วยกันนะครับโหวตให้กับ BABYMONSTER ที่มีชื่อเข้าชิง The Most Beautiful Face K-pop ในปี 2023 นี้นะครับ ตอนนี้ก็ Top 20 เนี่ย 20 อันดับแรกก็จะมีพริตาแล้วก็รุกะเนี่ยเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมไปกดโหวตให้กับเด็กๆเบมอนที่มีรายชื่ออยู่ใน 100 อันดับนี้กันนะครับ ไปโหวตให้อันดับเนี่ยขึ้นมาอีกเรื่อยๆเลย มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับ เป็นความเท่ของ CHIQUITA ที่แฟนๆ เนี่ยพูดถึงกันแล้วก็เขินมากๆ ตอนที่ CHIQUITA นั้นเนี่ยเต้นกับโรรานะครับ และ CHIQUITA เนี่ยก็ทำท่า lip sync ในช่วงเปิดคลิปนั่นเอง Hey can you hear my heartbeat ได้ยินหรือเปล่าเสียงหัวใจเต้นของ CHIQUITA นะครับ ทุกคนได้ยินกันไหมใจเต้นหรือเปล่าตอนเห็น CHIQUITA เนี่ยกำลังทำการแดนซ์กระจายอยู่ในคลิปเต้นคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ตอบคำถาม CHIQUITA ว่าได้ยินหรือเปล่าเลยแต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนๆชมกันหนักมากๆทั้งลายเต้นที่คมชัดทั้งความเท่ของ CHIQUITA แล้วก็inner ที่กวนๆทะเล้นทะเล้นนี่แหละคือมักเน่สมความเป็นมักเน่มากๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ BABYMONSTER ที่เรานำมาแชร์นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นต์กันมาได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.